ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้เราก็จะมาพบกันกับอีกแล้วเช่นเคยกับช่องเป็นน้อย Channel มื้อนี้ก็มาปลูกหญ้านะคะ ทุกคน ปลูกหญ้าพันธุ์เนเปีย ดูชุดปลูกหญ้าสิ มื้อนี้บ่มีคนถือกล่องให้ขาตั้งกล้องพังก็ต้องถือเองนะคะ ไปชมกันเลย ว้าว ดินมันก็จะแก่นแหน่นิดนึงเพราะว่าฝนบ่ตกเลยนะคะมื้อนี้ ช่วงนี้ฝนบ่ตกดินมันก็จะแข็ง แล้วก็ดินบ่เคยปั่นมาโดนเติบแล้ว มันก็จะเป็นก้อน
บ่เคยไถบ่เคยไถก่อน
บ่
อืม
บ่เคยไถบ่
อืม
มันก็จะเป็นก้อนที่แข็ง เวลาถมก็ต้องใส่ขาดนะ เพราะว่าอีกโพนหนึ่ง เอาอันนี้ เท้าตีนเท้าเขี่ยเอาก็ได้แล้ว
หากแล้วเลยค่ะ
ใช่ไง
มันนี่ดิ
นี่ก็คือหญ้าพันธุ์เนเปีย วิธี
เพราะว่าเขาเห็นดีผายมันถมเกิดดีเจ็ดปฏิเนี่ย
วิธีปลูกก็จะง่ายมากเลยแค่ขุดเป็นร่องเป็นร่อง แล้วก็ วางจั่งซี้ แต่กี้น่ะ ปลูกบ่เป็นก็สิต้องสับ อันนี้ เฮ็ดจั่งซี้ได้บ่แม่ วางสามต้นสามอันนี้เลยนะ
เฮ็ดเลนเขาเอิ้นเฮ็ดเลนไปนะ
หญ้าหลายบ่ นี่ก็คือ เพิ่น
ปกติก็ว่างต้นเดียว
เพิ่นมีหญ้าหลายแล้ว เพิ่นก็เลยแบบเอามาถม <laughs>
ปกติก็ว่างต้นเดียว อันนี้ต้นหญ้ามันเยอะแยะ เลยเฮ็ดเลนไปซั่นดอก
นี่นะคะถ้าได้ เพิ่นบอกว่าถ้าได้หนึ่งพันซับ เพิ่นจะซื้อขาตั้งกล้องให้ <laughs>
ไป
ค่ะ ก็อย่าลืมทุกคนนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ช่องเป็นน้อย Channel
คือแนวมาปลูก
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าต้องไปปลูกซอยเพิ่น เบิ่งดินแข็งแข็ง ย่างก็ยาก ปลูกก็ยาก เพราะว่าโพดนี้เพิ่นบ่เคยไถเนาะค่ะที่เดี๋ยวเอาไปในคลิปแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ช่องเป็นน้อย Channel ด้วยนะคะ ถ้าครบหนึ่งพันซับเพิ่นสิซื้อขาตั้งกล้องให้ นี่ ถือเองมันก็จะสั้นๆแน่ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย